โอ้ยเซ็งกับรหัสในกล่องนะฮะ ของอิชิตัน ขนาดใช้เลนส์มาโครส่องดูยังดูไม่ออกเลยนะฮะ คือมันทำไมพิมพ์อย่างเงี้ย ดูสิ มันจะดูรู้เรื่องไหมเนี่ย ฝากถึงคุณตันด้วยนะ ช่วยแก้ไขด้วย ขนาดใช้เลนส์มาโครนะ ยังมองไม่เห็นนะ ฝากแก้ไขด้วยนะฮะ เจอมาหลายกล่องแล้วนะครับ กล่องนี้ก็เหมือนกันนะ นี่ ขนาดใช้เลนส์มาโครนะเนี่ยยังดูไม่ออกอ่ะ ไอ้นี่ก็พิมพ์ไม่ชัดเนี่ย เบอร์ไม่รู้เรื่องเลย ดูไม่รู้เรื่อง มันเป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ใช่แค่3กล่องนี่นะ หลายกล่องแล้ว แต่ผมเผาทิ้งไปไง นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เห็นว่ามันเป็นแค่กล่องหรือไงอ่ะ ถึงไม่ได้ใส่ใจพิมพ์รหัส ฝากด้วยแล้วกัน ขนาดใช้เลนส์มาโครยังมองไม่เห็นรหัสอ่ะ เจอหลายกล่องแล้วนะครับ ผมลงทุนนะครับ <laughs> ผมลงทุน แล้วมันเสียความรู้สึกอ่ะ มันไม่ได้เสียดายเงิน แต่ว่ามันเสียความรู้สึก เข้าใจไหม อุตส่าห์นับถือว่าเป็นคนเด่นคนดังอะไรเงี้ย แล้วแบบไม่ใส่ใจอ่ะ มันน่าผิดหวังนะครับ รู้เงี้ย ไปขโมยฝาในเซเว่นเหมือนที่เขาทำดีกว่า ฝากด้วย ฝากด้วย